เมื่อเช้าแ,บบแสดงอัศาธาอาทีนวะนิสรณะชุดที่หนึ่งนี่นะแล้วก็ชุดที่สองก็พูดถึงอัศาธาอาทีนวะนี่นะมันมาขึ้นนิสรณะต่อเลยนะนาสิบสิบเอดนี่ยนะคาถาสุดท้ายต่อเลยว่านิสรณะเลยนะ เพราะฉะนั้นบุคคลเป็นผู้มีสติทุกเมื่อพึงหลีกเว้นกามทั้งหลายเมื่อละตามเหล่านั้นแล้วพึงข้ามโอคาทั้งสี่ได้เหมือนบุคคลวิทน้ําออกจากเรือที่หนักด้วยน้ำเนี่ยแล้วไปถึงฝั่งโดยไม่ยากฉะนั้นอันนี้เป็นคาถาที่เป็นนิสรณะลักษณะของนิสรณะเนี่ยนะคืออริยมรรคกับนิพพานถามว่าเอาอะไรเป็นเครื่องสังเกตรู้ได้ว่าตรงนั้นเป็นมรรคเป็นนิพพาน สังเกตถ้ามีคําว่ากุศลธรรมอยู่เช่นยกโสภณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะตรงนี้ยกสติขึ้นมาสตินี้เป็นอะไรเป็นมักถ้าบอกว่าบุคคลเป็นผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยอันนี้สตินี้อมความทั้งสติที่เป็นโลกยะและโลกุตระเนี่ยนะอันนี้ประกาศถึงนิสรณะอย่างหนึ่งแล้วก็คําว่าหลีกเวน้เน,เวนเนี่ยหลีกเว้นนี่เว้นด้วยแต่ทางข้าประ,ระสมุดเชท้าประหาร ตับนิสรณะประหารแบบสูงสุดเลยนะเพราะนิพานเนี่ยขออภัยมักต้องมีนิพานเป็นอารมณ์จึงจะประหาระได้อย่างแท้จริงถ้ายังไม่มีนิสรณะประหารก็ไม่สามารถที่จะละได้เด็ดขาดมันคาว่าบุคคลผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยนะคำว่าทุกเมื่อนี่หมายถึงยังไงแปลว่ามีสติตลอดการทั้งปวงมีสติเนืองนิดมีสติเป็นประจำมีสติเป็นลำดับเนี่ยนะมีสติไม่ขาดระยะ ทำทุกอย่างด้วยสติทำสติไม่ขาดสายสืบเนื่องทีนี้สตินี้ต้องบำเพ็ญแค่ไหนบอกว่าบำเพ็ญตั้งแต่ก่อนอาหารหลังอาหารบำเพ็ญทั้งปฐม,มายามมัชิมมายามปัจฉิม,มายามบำเพ็ญในปฐม,มวยัยปัจฉิมวัยมัชิม,มวยัมมมวยเนี่ยทุกตลอดระยะเวลาของชีวิตเนี่ยบำเพ็ญกิจด,ด้วยสติถ้าเราอย,อยู่อย่างนี้เราก็มาคิดโดวยวิสัยของเราเองว่าเอ๊ะเราจะทาได้ยังไงตลอดเวลาขนาดนั้น ก็คือบําเพ็ญสติที่มีศีลก่อนใช่ไหมวันนี้ต้องไม่ขาดทําได้ไหมอย่างไงี้สติที่เป็นศีลนยคิดนะอาตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่เช้าไปเนี่ยนะจะมานสิการถึงศีลนะเช้าเย็น,นก็ยังดีก่อนใช่ไหมอันนี้หยาบหน่อยถ้าไปดีกว่านั้นอีกทุกๆุกชั่วโมงเลยนะเอ้เนี่เราขาดศีลข้อไหนบ้างไหมทุกชั่วโมงเนะี้ยอันนี้ก็สติแบบศีลเห็นไหมก็บําเพ็ญศีลกุศลเนี้ยให้เติมต่อเน,นื่องขึ้นต่อเน,นื่องขึ้นต่อเน,นื่องขึ้น ทีนี้ถ้าเราจะบําเพ็ญเมตตาต่อไปนะสมมุติถ้าบำเพ็ญสติเกี่ยวกับเรื่องเมตตาเนี่ยเราจะบําเพ็ญเมตตาตลอดเลยนะเกี่ยวข้องกับคนนี้คิดให้เขามีความสุขก่อนนะนึกถึงใครคิดให้เขามีความสุขก่อนอันนั้นก็เป็นสติที่เป็นไปกับเมตตาแล้วก็ถ้าเราทําปริญญาเอาไว้มากนะในทุกอารมณ์เนี่ยที่เราไปเกี่ยวข้องเราจะทําปริญญาได้หมดเลยแต่บางอย่างก็ต้องทําไว้ก่อนบางอย่างก็ทําการบ้านบ้างนะ ทำการบ้านคือทั้งในตอนก่อนที่จะไปเกี่ยวข้องอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเกี่ยวข้องเสร็จแล้วกลับมาทําปริญญาอีกรอบหนึ่งนะสมมุติถ้าอย่างอย่างตัวอย่างสมมุติเรามาเข้าร่วมศึกษาพระธรรมกันในช่วงกลางวันนี่นะจริงๆแล้วถ้าโดยคําสอนเนี่ยการมาประชุมกันทั้งหมดเนี่ยคืออะไรก็คือขันสมมติ่าขันสี่สิบขันมาประชุมกันนั้นเถอะขันสี่สิบถ้าสี่สิบคนก็คือสี่สิบขัน สี่สิบสี่สิบกลุ่มขันเนี่ยนะคูณห้าเข้าไปอีกก็สี่ห้ายี่สิบสองร้อยขันมาประชุมกันเนี่ยนะทั้งหมดคือขันทั้งนั้นแหละที่มาประชุมกันแล้วขันเหล่านั้นนั้นก็เกิดจากตัดใจทีนี้ขันทั้งหลายเนี่ยก็ว่าเป็นทวารขันห้าทวารตาขันห้าทวารหูขันห้าทวารจมูกขันห้าทวารลิ้นขันห้าทวารกายขันห้าทวารใจขันเหล่านี้ประชุม อันนะไอการมาประชุมอย่างนี้ก็มีขันที่เป็นต้นต้นเหตุแห่งขันให้ขันมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วขันแต่ละขันก็มาจากปัจจัยขันเหล่านั้นก็นะก็ไครครัวทั้งที่เป็นอดีตเป็นอนาคตขันเหล่านั้นคําว่าขันเนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่อันปัจจัยปรุงแต่งก็มาแบ่งว่าขันที่เป็นมหาพูดก็ไล่ไปตามสมุดฐานนั้นไปแต่ถ้าศึกษามาดีเราก็ค่อยๆมาทบทวนเนี่ยนะอ๋ออันนี้อย่างหนึ่งก่อนจะไปร่วมอย่างหนึ่งนะ หลังจากร่วมแล้วก็เอาขันเหล่านั้นมาทําปริญญาอีกรอบหนึ่งนะก็จะเห็นชัดขึ้นเลยทีนี้ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะเราไปที่ไหนคิดไว้ก่อนลนะทั้งหมดเนี่ยคือการประชุมแห่งขันอายตนะทั้งนั้นแหละเสร็จพอประชุมเสร็จก็มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ทนะี่น่าจะมองในแง่าการทำตีทำปริญญาตั้งแต่ยาตะปริญญาเป็นต้นเนี่ยนะถ้าเราฝึกถ้าเริ่มเป็นอย่างนี้ตั้งนะทะวานตาก็บอกเออเนี่ยที่เห็นก็ขันประชุมกัน มันจะระลึกได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพราะอะไรเพราะเราตั้งมนาสิการาไว้ตั้งแต่แรกแล้วอย่างในะาการฝึกน้อมไปตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะทําให้มนาสิการได้บ่อยถ้าไม่ฝึกเอาไว้ก่อนนะรอให้มันเออมีขันเห็นขันมันจะอยู่ยู่แล้วมันโผล่มาอย่างนี้ไหมโผล่มาจากไหนอะถ้าไม่เคยตั้งไว้ก่อนนะเหมือนกับยู่ๆเห็นสมมุติเราเห็นแล้วศีลเกิดขึ้นเลยอย่างงี้นะเกิดไหมทาให้สมาทานไว้ก่อนไม่มีเกิดหรอกทำให้ตั้งใจไว้ก่อนเนี่ยไม่มี พราะในโลกนี้นะทุกอย่างที่อยู่ๆแล้วผุดขึ้นมาแบบไม่มีเหตุปัจจัยไม่มีไอปัจจัยอันนั้นคืออะไรปัจจัยอันนั้นคือการตั้งอัตตะสัมมาปณนทีที่ซึ่งจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งคาถาข้างล่างจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งถามว่าคาถาเนี่ยเอาอะไรมาเป็นวัดว่าเป็นคาถาก็คือเนี่ยถ้าเป็นย่อหน้าพิมพ์เนี่ยเขาจะเห็นให้เห็นนะว่ามันย่อหน้าทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอ่ะตรงนั้นเน่ตัวดำๆใหญ่ๆหน่อยคยกคาถา คำว่าผู้มีสติทุกเมื่อเนี่ยถ้าทํากิจด้วยสติหมั่นสมาทานหมั่นอธิษฐานหมั่นรละลึกถึงหมั่นตั้งสติบ่อยๆเนี่ยสติก็สามารถที่จะเกิดได้เนี่ยนะเ,เกิดได้แล้วก็หมั่นตารบบ่อยๆคําว่าหลีกเว้นจาก,การามก็กล่าวหลีสองอย่างนะหลีกด้วยสมถาวิปัสนาสมถาวิปัสนาที่บริบูรณ์เรียกว่ามัคมัคคืออะไรมัคคือสมถาวิปัสนาที่ขนานคู่กัน เมื่อกี้สนทนากันว่าถามว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยองคธรรมมันแคบกว้างขนาดไหนสัมมาทิธีกับสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสสนาเจตสิกที่เหลือทั้งหมดเป็นสมถะหมดเลยสติเจตสิกวีรตีเจตสิกสัมวา,าวิริยะเจตสิกสมาเอกคตาเจตสิกอยู่ในสมถะหมดเพราะในมิลินปัญหาเนี่ยขยายถึงคําว่า สมถาวิปัสนาเนี่ยสมสมถะคือสัมมาวาจาสัมมาตัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเรียกว่าสมถะวิปัสนาคือสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสนาเนี่ยมันสมถาวิปัสนาอันนี้คู่กันในเมื่อไหร่นั่นเป็นมักเพราะองององธรรมทั้งแปดองค์เนี่ยประชุมกันปกตินะเจตสิกทั่วๆไปเนี่ยไม่มี จิตดวงไหนที่มีเวรตีขึ้นสามเลยไม่มีนะนะสัมมาวาจาสัมมาตะมตะสัมมา,าชีวะมาเกิดพร้อมกันขนาดนั้นไม่มีกูศลเนี่ยเจริญไปเถอะไม่มีเว้นไว้ที่สม,มถาวิปัสสนาเคียงคู่กันแล้วมันมาสัมพยุตกันพอดีเพราะปรับอินทรีย์ได้อย่างสม่ำเสมอเรียกว่าอินทรีย์นี่มีกิจอันเดียวกันเมื่อไหร่มันจึงจะเกิดการปรับตัวกันเมื่อน,นั้นเนี่ยนะถ้าไม่ทอดทิ้งที่จะศึกษาปฏิสัมพิธามมักก็เจอกันที่นั่นเนี่ยนะ ปฏิสัมพิทธาม,มักว่ามีรถเดียวเอการะษะเนี่ยนะคำว่าภาวนาหรือภาวนาเพราะอัตถาว่าอินทรีย์ทั้งหลายมีรถอันเดียวกันมีรถก็คือกิจเนี่ยนะกิจจะรถเนี่ยมีกิจเป็นอันเดียวกันในขณะที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะถ้าไม่ฝึกน้อมอัธยาศาัยตั้งอุปนิสัยไว้นะมักอยู่ๆมักเกิดไม่ได้เนีย่ยนะเหมือนกับว่าเราอยู่ๆกันอย่างนี้แล้วถามว่าอยู่ๆแล้วทองมันตกมาก้อนหนึ่งเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะถามจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเอาอทุกคนเอาทองมารวมๆม,มาประชุมกันแล้วหลอมขึ้นมาอาจจะได้ก้อนเท่าอย่างที่ว่าแต่ถ้าอยู่ๆแล้วนั่งมันมาเองไม่มีทางฉันใดมรกเนี่ยมียิ่งกว่าทองมากเพราะถ้าไม่ตั้งอัธยาศัยตั้งปัจจัยตั้งอะไรไว้เยอะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทั้นผู้ที่อบรมสติเนี่ยนะถ้ามันเจริญบ่อยๆก็ตั้งเป็นการตั้งอัธยาศัตยตรงนี้ยกสติขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยทำที่เหลือเท่ากับสแสดงหมดแล้วเพราะอะไรเพราะผู้ที่มีสติเนี่ย จะรู้ว่าตอนไหนเข้าขาดอะไรลงไปสติเป็นเครื่องเช็คหมดเลยสมมติอย่างอินทรีย์ห้านะศัทธาวิรยิยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยในสี่ในห้ประการนั้นสติเป็นตัวอย่างรู้ว่าตอนนี้ศรัทธาคุณน้อยไปศรัทธามากแล้วตอนนี้เพียรมากเพียรน,น้อยตอนนี้ฟุ้งมากตอนนี้สงบตอนนี้ปัญญาเกิดมากปัญญาเกิดน้อยสติเป็นเครื่องวินิจฉัยแล้วสติอันนั้นเอามาจากไหนอะที่สามารถมาแยกแยะวินิจฉัยได้ สติอันนั้นมาจากของความเป็นประหูสูตรเนี่ยนะสติเนี่ยอาศัยสติที่ระลึกถึงคําสอนได้สติที่ระลึกถึงคําสอนน่ะเป็นตัวมาตรวจสอบเพราะไมนงั้นเราตรวจเองมันจะเข้าข้าวตัวเองหมดใช่ไหมอันนี้เราก็เยี่ยมอันนั้นก็แจ๋วอันนี้ก็ใช้ได้ดีหมดเลยนะแต่ว่ากิเลสเท่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวเอาไหมตรวจแล้วดีหมดเลยแต่ว่าโกรธเหมือนเดิมทุกอย่างอลยนะให้เราเป็นพระอาริยะเดิมที่เราโกรธเท่าเดิมเอาไหม ไม่เอานะดีแล้วเข้าใจถูกแล้วของมาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกคือสติที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะไม่สามารถทํากิจของสติได้อย่างแท้จริงเพราะสติในธรรมชาติของเขาบอกว่าการรู้คติแห่งธรรมทั้งปวงเป็นกิจของสตินะรู้คติแห่งธรรมทั้งปวงคําว่ารู้คติคือรู้คติว่ากุศลมีผลยังไงสติจะเกิดขึ้นรู้ว่านี้เป็นกุศลนี้เป็น อกุศลนี้เป็นธรรมะมีโทษนี้เป็นธรรมะไม่มีโทษนี้เป็นธรรมะฝ่ายดํานี้เป็นธรรมะฝ่ายขาวธรรมะนี้ให้ผลเป็นสุขธรรมะนี้ให้ผลเป็นทุกข์เป็นต้นเนี่ยอันนี้เป็นกิจของสติที่เข้าไปไปรู้คติสิ่งเหล่านี้ทั้นคติอันนี้ต้องสัมปะยุทธ์ด้วยปัญญาปัญญีย์เนี่ยนะเดี๋ยวท้าก็เอาให้ต่างกันนะตอบมีหลักมีฐานหน่อยแบบยี่หนายี่แปด,ปแปดถ้าจะเอาให้ให้ต่างๆกันเลยเป็นอนันเนี่ยนะ พนายี่ิบดกล่าวว่าย่อหน้าเลยเพิ่งเห็นสัตทินรีที่ไหนที่โสตาปฏิยังฆ่าธรรมสีประการคือการถึงกระแสแห่งกุศลเนี่ยนะก็คือโสดาปฏิยังฆ่าธรรมสีวิญยินสีเห็นที่ไหนเห็นที่สัมมาประธานสีสตินซีเห็นที่ไหนที่สติประธานสีสมาธินซีเห็นที่ไหนเห็นที่ฌานสีตัญญินรีเห็นที่ไหนเห็นที่อริยสัจสี นี่ยนอันนี้แบบถ้าเอาแบบถึงเต็มพิกัดของแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะศรัทธาที่เต็มพิกัดต้องเป็นศรัทธาที่ในโสตาปฏิยังฆาธรรมสี่ถ้าวิริยะที่เต็มพิกัดต้องสัมมปทานถ้าสติที่เต็มของเขาก็ต้องเป็นในสติประธานสี่ถ้าเป็นสติที่เป็นถึงสูงสุดของเขาต้องเป็นฌานตัวปัญญาที่สูงจริงๆของเขาต้องเป็นร,รู้อริยสัจ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ที่การมนสิการอารมณ์อะไรเช่นถ้าเป็นก่อนหน้านี้ถ้ามนสิการคุณพระตนะตรายเมื่อไหรให้รู้ว่าสัพพินรีนำหน้าเมื่อใดที่มนสิการปรารบความเพียรทางกายและทางจิตอันนั้นน่ะวิริยินรีนำหน้าเมื่อใดที่ปรารบฐานคือกายเวทนาจิตธรรมเพื่อละวิปลาสอันนั้นเป็นกิจของสติ อะไรที่เป็นไปเพื่อปรารบสมถะนิมิตนิมิตแห่งสมถะทั้งหลายที่เป็นสมถะสี่สิบมันนะอย่างใดอย่างหนึ่งอันนั้นเป็นไปกับสมาธิเมื่อใดที่ปรารบขันธาตุอายตนะเมื่อนั้นก็เป็นปัญญาแต่ทุกอย่างนั้นจะมีทุกอย่างสัมปยุทธ์ร่วมกันหมดแหละทุกอย่างนะั้นเช่นแม้แต่รักษาศีลก็มียาณสามัมปยุทธ์เนี่ยน,นะทุกอย่างยาน,นสามัมปยุทธ์หมดแต่ทีนี้ว่าเอาเอา,เอาผู้ใดเป็นหลักเป็นใหญ่เนี่ยนะ ท่านในที่หนึ่งกล่าวถึงว่าอินทรีห้าเนี่ยเหมือนกับเพื่อนรักกันอยู่ห้าคนสี่คนแรกเป็นเหมือนกับบุตรเศรษฐีคนที่ห้าเหมือนกับพระพระราชาพระราชานะปัญญาเหมือนกับพระราชาอินทรีย์ที่เหลือเหมือนกับพวกบุตรเศรษฐีบุตรที่ร่ํารวยกันมากเลยนะทั้งห้าคนเป็นเพื่อนกัน เมื่อใดที่เข้าบ้านคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลก็ไปทั้งห้าคนนั่นแหละแต่บ้านคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งเป็นเจ้าภาพจะดูแลการประชุมทุกอย่างอันนั้นอันนี้เหมือนกับศรัทธาเป็นใหญ่มาถึงบ้านคนที่สองคนที่สองดูแลหมดอันนี้เหมือนกับวิริยะเป็นใหญ่มาบ้านคนที่สามคนที่สามจะจัดการหมดอันนี้เป็นเหมือนกับสติเป็นใหญ่บ้านคนที่สี่อนนเหมือนกับสมาธิสมาธิก็เป็นใหญ่พอถึงพระราชวัง พระราชาเป็นใหญ่เป็นคนจัดแจงงานทั้งหมดนั้นๆเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เข้าบ้านใครแต่ทั้งทั้งคู่มัาควจะทำงานร่วมกันเนี่ยนะทำงานร่วมกันก็ถึงบ้านใครนะถึงบ้านของศรัทธาพระราชาเป็นใหญ่ในบ้านนั้นก็ไม่เหมาะใช่ไหมใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะที่จะไปเอาเกี่ยวกับเรื่องในหมู่บ้านเขาในครอบครัวของเขาอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะทีนี้ผู้ที่ละตามเนี่ยนะคำว่าละตามนี่ละยังไงละตาม คำละกามนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะถ้าวัตถุกามละด้วยปริญญาสามถ้ากิเลสกามละด้วยประหานะอย่างเดียวพันวัตถุกามเนี่ยปริญญากิจกิเลสกามนี่ประหานกิจการละวัตถุกามเนี่ยนะก็คือด้วยการเข้าไปรอบรู้อัตสาทะและอาทีนวะของวัตถุนั้น,น,นนะเรียกว่าละวัตถุกามส่วนกิเลสกามนี่ละด้วยอริยมรร จึงจักละได้เด็ดขาดจริงๆแต่ว่าพื้นฐานเบื้องต้นธรรมดาทั่วๆไปก็คือการเข้าไปทําปริญญาในวัตถุกรรมจำเป็นไหมที่เราจะต้องเอาดอกไม้เนี่ยมาทําปริญญาจําเป็นนยนะเพราะอะไรเพราะดอกไม้เนี่ยก็มีอาสาทะอยู่ใช่ไหมเมื่อ,อไหรได้รับดอกดอกไม้นะก็เชื่นใจดอกไม้อันเดียวกันถ้าเราหวังให้มันนานแล้วไม่เป็นอย่างที่หวังอะไรก็เสียใจ หรือไม่บางคนจะบอกว่าตั้งความปรารถนาขอให้มีดอกไม้เช่นนี้เกิดตลอดไปแล้วมันไม่เกิดอะไรจะเกิดขึ้นตั้งใจจะปลูกปลูกสวนให้มันออกดอกตลอดปีแล้วมันไม่ออกอะนะก็เดือดร้อนใจเพราะ,ะวัตถุเหล่านั้นนั้นต้องเอามาทําปริญญาให้หมดทีนี้วัตถุใดถ้าทําปริญญาแล้วนะถ้าทําปริญญาไม่ดีพอจะเสียใจน้อยน้อยลงถ้าทําปริญญาดีพอในสิ่งนั้นจะไม่เสียใจอีกเลย ถึงสิ่งนั้นจะอยู่หรือจะไปก็ไม่ต่างกันยกตัวอย่างว่าพระอรหันเนี่ยผู้ที่ทําปริญญาเสร็จแล้วนะท่านบอกว่าท่านไม่ยินดีในการดํารงชีวิตอยู่ก็ไม่ยินดีในการเสียชีวิตด้วยแต่จะเป็นคนที่รอความตายเหมือนคนทํางานเสร็จรอเวลาเลิกงานหรือลูกจ้างทํางานรอเวลาเลิกเท่านั้นเองอเธอก็ไม่เข้าไปยินดีไม่ได้เข้าไปยินร้ายอันนี้สําหรับผู้ที่ทําปริญญาเสร็จแล้วเนี่ยนะไม่เข้าไปมีฉันทราค่าอะไรเลยสักอย่างเดียวในวัตถุกรรมในทุกชนิด เพราะอะไรเพราะว่าพระอรหันต์นะท่านมนสสการอารมณ์ไหนท่านก็เข้าสมาบัติได้ถ้าเป็นผู้ที่พระอรหันต์ชำนาญจริงๆเลยเนะี่ยมนสิการไม่เที่ยงในอารมณ์ใดเนี่ยต่อจากนั้นเข้าสมาบัติได้สบายมากไม่ติดไม่คล่องเลยนะยเขาเลยเรียกว่าพระอรหันต์ผู้ไปสู่ทิศที่ไม่เคยไปเพราะทุกอย่างท่านมนสิการแล้วเข้าถึงพระนิพพานได้ถ้าเราอะนะปฏิสมัามพาินธมรรคกิชานี้จะต้องคู่กัน เพิ่มท่ามนาิการจากสุภาทหันเข้าพระสมาบัติได้ไหมได้จากขู่จากขู่สมุไทยจากขูนกข่นิโรจากขู่นิโรทขามิมีปฏิปทานนะถ้ามองเห็นร่องรอยอันนี้จะรู้เลยว่าจะเข้าสมาบัติได้เกือบทุกอารมณ์เนี่ยนะรูปรูปสมุไทยรูปนิโรรูปนิโรทขามิมีปฏิปทาเขาบอกว่าอารมณ์ทั่วทั่วไปเนี่ยนะพวกที่ได้ฌานมนาิการแล้วยังเข้าฌานได้เลยพวกอภิพายตนะทั้งหลายเนะี่ย เห็นจะเป็นสีขาวสีเล็กสีใหญ่เข้าช้างได้หมดอ่ะถ้าถ้าชำนานนะตารบสีขาวเมื่อไหร่ก็เข้าโอทาตกสินตาับสีแดงที่ไหนก็เข้าโลหิตกสินได้สบายๆเนี่ยนะถ้าผู้ชำนานแล้วฉันใดผู้ที่อบรมวิปัสนาได้อย่างสูงสุดรับอารมณ์ใดก็เข้าสมาบัติได้เลยเนี่ยนะทีนี้อันนี้พูดถึงคนที่จบเลยนะว่าวิชาของเราที่เรียนเนี่ยต้องไปจบที่นั่นก็เรียกว่า เหมือนอะไรนะของมาตอนนี้เหมือนกับกคล้าย่านะตอนนี้เรามาจากไหนจะไปไหนที่นั่นเป็นยังไงเนี่ยสองอย่างนี้มันต้องสัมพันธ์กันนะเราต้องมองบนมองล่างไว้ตลอดมองเบื้องต้นกับมองที่สุดต้องมองไว้คู่กันไม่งั้นเนี่ยพร้อมที่จะผิดทางได้เนี่ยนะเพอของเราไอ้ที่ถูกเนี่ยไม่ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมันถูกนะถ้าพร้อมจะผิดอันนี้ธรรมดาเนี่ยถ้าถูกเนี่ยเป็นเรื่องยากมากถ้าผิดนะถือว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆนัน กิเลสกามละด้วยตหานะปริญญาถ้าวัตถุกรมถ้ากล่าวให้ตรงอีกในหนึ่งนะละด้วยยาตะกติรณะปริญญากิเลสกรรมละด้วยตหานะปริญญาพันวัตถุกรรมเนี่ยนะพิจารณายัางไงในที่สุดของเขาคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาใช่ไหมเหมือนไอ้คาว่าไม่เที่ยงนี่หมายความว่าอย่างสมมติถ้าเราจะพิจารณารถคันหนึ่งว่าไม่เที่ยงเราจะพิจารณายัางไง ล้อมันหมุนทุกรอบแล้วมันเกิดดับเกิดดับหรือว่าสีในนั้นมันเกิดดับเกิดดับหรือว่าพิจารณายังไงที่จะเห็นรถเกิดดับเขาก็คือชั้นแรกเลยเขามองอายุการใช้งานรถคันนี้อายุใช้งานเท่าไหร่หัวท้าถ้าเขาบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงเราต้องจอดสนิทแน่เนี่ยนะกี่ปีอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องคํานวณก่อนใช่ไหมในความเบื้องต้น ใช้งานได้ไม่เกินสมมติว่าโอ้โหยางดีถนอมมากสามสิบปีเลยเต็มที่เต็มพิกัดนะใครใช้ถึงสี่สิบปีนี่ก็ขับเคลื่อนด้วยสนิทหมดแล้วนะ,ะสักสามสี่สิบปีเนี่ยเต็มที่ระวั่างั้นเถอะถ้าใช้ไม่ดีกว่านั้นอีกอายุการใช้งานมันก็ลดลงลดลงลดลงมาจนละเอียดถ้าไม่เติมน้ํามันให้อะไรจะเกิดถ้าจาต,ตั้งแต่นี้ไปจะไม่เปลี่ยนดอกอยางให้อีกเลยเนี่ยนะรถคันนี้จะใช้อีกนานเท่าไหร่เป็นต้นเนี่ยนะ เราก็จะพิจารณาไปตามนั้นจะเห็นสภาพของรถที่ไม่ได้มีความมั่นคงเลยแต่ถ้าเราจะไปนั่งดูธรรมดาแบบคิดเร,เรียกว่าลืมตาหลับตาทำาปริบเปรีบปรีบปรบ,ปรบดูเฉยเฉยเนี่ยนะมันจะไปเห็นอะไรอันนี้จังสักอย่างไม่เห็นอยู่แล้วทั้งขมองตั้งแต่บเบื้องต้นถึงที่สุดของสิ่งนั้นเพราะในการพิจารณาอันนี้จังทั้งหลายโดยทั่วไปเขาบอกว่าเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเกิดนี่หมายถึงชาติเสื่อมหมายถึงมรณะ แล้วค่อยๆย่อ,ยยอลงมาย่อลงมาเล็กๆนะจนถึงว่าเหลือในสมุดฐานต่างๆก็ก็จะเข้าใจในความไม่เที่ยงเป็นต้นเนี่ยมากขึ้นเมื่อเรามีความเข้าใจแบบนั้นมากๆเนี่ยนะกิเลสทั้งหลายที่ไปสําคัญในวัตถุกามว่ายั่งยืนก็หมดไปใช่ไหมเพราะว่าทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานอย่างดอกไม้เนี่ยสมมติถ้าอยู่ในร่มกี่วันถ้าตากแดดกี่วัน จะเฉาในที่สุดนะมาบีบกรอบเลยไม่ต่างจากอะไรดอกใบไม้ทั่วทั่ว,ว,วไปจะไม่มีความต่างกันเลยในที่สุดก็เอาไปเป็นเป็นปุ๋ยตามเดิมเนี่ยนะก็ลักษณะนี้เราจะเห็นว่ามีเบื้องต้นแล้วก็มีที่สุดเมื่อสิ่งที่มีเบื้องต้นและที่สุดควรหรือที่เราจะเข้าไปสําคัญว่านั่นเป็นเราอนะหรือสําคัญว่านั่นของเราในสิ่งที่ที่ต้องที่มีการมาแล้วก็มีการจากเนี่ยนะก็จะไม่สําคัญ นั้นผู้ที่สามารถละอขอไปผู้ที่สามารถกําหนดรู้วัตถุกรรมแล้วละกิเลสกรรมได้เขาจะข้ามโอฆะสี่ในทุกอารมณ์ข้ามโอฆะสี่ในทุกอารมณ์ถามว่าข้ามยังไงโอฆะสี่ในทุกอารมณ์คือมีสีเป็นอารมณ์แล้วไม่มีการโมฆะที่โธคะพะโวคะอวิโชคะได้ยินเสียงเป็นอารมณ์แล้วไม่มีโอฆะสีรู้กลิ่นเป็นอารมณ์แล้วไม่มีโอฆะสีอย่างนี้จึงจะเรียกว่าคนข้ามจริง นะผู้ข้ามได้จริงก็ไม่ต่างอะไรจากอายตนะบัพพะในสติปัฏฐานน่นนะนันก็ต้องข้ามจากอารมณ์เนี่นะเพราะฉะนั้นรัก่าว่าโอฆเกิดยังไงถ้าจะละโอฆละได้อย่างไงมันผู้ที่ละโอฆได้อย่างนี้ก็เป็นผู้ที่วิทย์น้ําออกจากเรือกายนี้หนักด้วยอานาจของกิเลสนั้นถ้าผู้ที่ไม่มีฉันทราคะตัดฉันทราคะกิเลสได้ทั้งหมดก็ถึงฝั่ง ฝั่งเนี่ยนะคืออะไรเขาเขาเปรียบเทียบนะว่าฝั่งนี้ฝั่งโน้นแล้วก็มีน้ําขั้นอยู่อันนี้อุปมานะฝั่งนี้คืออะไรคืออุปาทานขันห้าคือคือสตายะคือ,อุปาทานขันห้าฝั่งโน้นคืออสังขตะธาตุธาตุที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วมันมีน้ําขั้นอยู่เนะี่ยคืออะไรคือโอคะสีนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราทั้งหลายจะยินดีในอสังขตะธาตุง่าย เพราะว่าโอคะมันท่วมฝั่งนี้ไปเรื่อยเลยนะตามโมคะบ้างทิพโขค・ะบ้งางอวิชโชคะบ้างถ้าตามโมคะละได้เอาเอาแบบสูงสุดเลยนะเอาถ้าจะละอวิชโชคะเนี่ยรู้อะไรอวิชาไม่รู้อะไรก่อนนะสิ่งที่เราจะฝึกคิดอย่างนี้ก่อนอวิชาไม่รู้อะไรไม่รู้อริยสัจไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าวิชาต้องรู้อริยสัจแล้วถ้า เปรียบเทียบทั่วๆไปเนี่ยเห็นสียังไงเป็นเห็นอริยสัจเห็นยังไงไม่เห็นเป็นอริยสัจอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะเออถ้าแบบจําอะไรไม่ได้ลเลยนึกถึงเจริญพุทธานุสติก็ได้บทว่าสัมมาสัมพุทโธนะร,รูปรูปสมุทัยรูปนิโรธรูปนิโรธคามินีปฏิปทาก็ยังดีนึกถึงอย่างนี้ก็บอกไอการที่ไปแทงตลอดในสิ่งนั้นได้อน,นั้นเป็นวิชาตรงกันข้ามกับสิ่งนี้เป็นอวิชา ในถ้าเราจะฝึกให้เจริญยังไงจึงจะละอวิชาได้ก็คือคิดอริยสัจให้มากๆนั่นเองพรอองค์ก็บอกว่าถ้าจะคิดให้คิดอริยสัจถ้าจะตรึกให้ตรึกอริยสัจถ้าจะพูดให้พูดอริยสัจอีกนั่นแหละในในสัจจะสังยุตธนะมหสังยุทธะนิการมหาวารวักบอกเลยถ้าจะตรึกตรึกอริยสัจถ้าจะคิดคิดอริยสัจถ้าจะพูดพูดอริยสัจถ้าจะเพียรก็เพียรเพื่อรู้อริยสัจีกอยู่ดีเพราะว่า การรู้อริยศสตจ์เนี่ยมีคุณมากเพราะถึงฝั่งนะถ้าเปรียบเทียบฝั่งสกายะนะหมายถึงอุปาทานขันห้าเนี่ยมีภัยอะไรมั่งอยู่ในขันห้าขันห้ามีภัยอะไรบ้างนะภัยเขาบอกว่าภัยของขันห้านะมันแบ่งเป็นภพก่อนภัยที่ยังนูในนรกเปรตอสุรกายเดรชานมนุษย์ไอการเกิดในภพบเบื้องล่างๆก็ทุกเต็มทีนะใช่ไหมนรกเปรตอสุรกายเดรชานถ้าเทียบมนุษย์ก็ดีกว่าทีนี้เอามนุษย์ละมีภัยยังไงภัยตั้งแต่ย,ยังลงสู่ขันมานดา ตอนนี้อย่างปัญหาในยุคนี้ก็กว่าถ้าแม่เป็นเอแด้วลูกจะทํำยังไงกระทูเขาถามอย่างเงี้ยนี่ยเราแก้อย่างไาอางอ๋ะถ้าลูกคนนั้นเป็นเราเยยารื่องนี้จะว่าไงเขาเน่ยอ๋เกิดมาแม่ก็เป็นเอเดพ่อก็ตายไปแล้วอย่างงี้ทีนี้แล้วแม่จะบริหารคันยุ่งยากขนาดไหนถ้าคลอดออกมาแล้วจะไปดื่มนมที่ไหนอย่างไงี้นะแล้วจะไปเรียนหนังสือที่ไหนจะไปประกอบอาชีพยังไงจะไปมีที่ดินทํามาหากินต่อไปอยังไงจะไปอยู่ยังไงในโลกเนี่ย จะไปใช้ชีวิตในประเทศไหนซึ่งแต่ละสายแต่ละสายในยตำรานท่วมหัวทั้งนั้นเลยมีท่านหนึ่งเขาจบปริญญาโทเขาก็บอกว่าโอ้โหผมอ่านหนังสือมาเป็นคันรถแล้วเขาบา่กงั้นแต่ของคนที่อ่านหนังสือพิมพ์มากกว่านั้นนะหลายคันติกอัพเลยนะหนังสือพิมพ์เนี่ยถ้ารับวันหนึ่งหลายฉบับด้วยนะมาเก็บกอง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 กันเนี่ยโอ้หนักมากนะจะต้องมาอ่านทีนี้ที่อ่านทั้งหมดนี่ชาวนะทั้งหมดใช่ไหมชาวนะนะมีผลไหมมี นะให้เป็นผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์กันนะอกุศลตลอดดีกันนะโอ้แย่เลยอ่ะดีตรงไหนขันท่าว่างั้นเลยนะไม่น่าปรารถนาไม่น่าชื่นชมที่พอเกิดมาอกีกทงบุญหนักศักดิ์ใหญ่มีบุญมากคนมีบุญนะทาบาปได้เยอะก่าเพื่อนคนมีบุญถักฆ่าไม่ผิดกฎหมายอย่างนี้ในชะ่ไมนคนมีบุญรักทรัพย์โดยที่ไม่มีโทษด,ด้วยไม่มีโทษกฎหมายมารองรับนะสมมติถ้าโจนระจอกไปลักเนี่ยเดี๋ยวเข้าคุกแล้ว ถ้าเป็นพระราชาโบราณสั่งยึดทรัพย์อ่ะไม่มีโทษเนี่ยนะันก็คือคนกระจอกไม่สามารถทําบาปได้เยอะๆเะมันก็สามารถทําบาปได้มากบานเลยถ้าเกิดมาแล้วมีบุญหนักศักใหญ่เป็นเจ้า,าศาสดาคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะพูดอะไรเขาเชื่อหมดเลยอ่ะทำไงกันนี่ไปเกิดครูทั้งหกสมมุตินะแต่เราจะเป็นาศาสดาในสมัยนั้นเองเลยนะจะว่าไง แล้วก,ก็ย่เลยนะเพราะนี่คือแม้กระทั่งอุปาทานขันห้ามันมีโทษอย่างนี้แหละมันมีภัยรอบด,ด้านอยู่ในตัวแต่ฟังคืออสังคตะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเรารู้แล้วปัญหามันเกิดจากว่าโอคาสีนี่มันขั้นเอาไว้รู้ยังไงละตามโมคะตรงๆก็ตัญหาละด้วยสมถะใช่ไหมทิฏโทคะคือทิฐิคือความเข้าใจผิดในขันห้าทิฏโอคะนะ คือความเข้าใจผิดในขันห้าพระโวคะคือความตั้งความปรารถนาเพื่อให้มีขันห้าพระโวคะพบอ่ะนะปรารถนาพบอ่ะส่วนอวิชโชคะคือไม่รู้ว่าขันห้าเป็นทุกข์นี้เหตุแห่งทุกขคือตัณหาที่ยินดีในขันห้านั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกถ้าขันห้าและเหตุแห่งขันห้าไม่เป็นไปเป็นความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติคือสัมมาทิฏฐิที่ไปเห็นอริยสัจเป็นต้นนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติได้ตามนั้นจึงจะเรียกว่าข้ามโอคาสีได้เนี่ย